สวัสดีครับ ทุกคนอยู่กับผมเก่าและช่อง Goal Strike คลิปนี้เรามาสรุปหลังเกม UCL ที่อาร์เซนอลบุกไปเยือน Slavia Prague กันครับ ต้องบอกว่า line up ของฝั่งปืนใหญ่เกมนี้เนี่ยคือการแก้สถานการณ์ของมิเกลอาร์เตต้าพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นเยลเครสครับที่มีอาการบาดเจ็บจนต้องใช้เมริโนหรือว่าจะเป็นมาร์ตินสุพิเบนดี้ครับที่สะสมใบเหลืองจนครบ แล้วก็ไม่สามารถลงสนามได้จนต้องใช้นอกาดรวมไปถึงการให้โอกาสอินคาปิเย่ลงเป็นแบ็กซ้ายตัวจริง ในส่วนของรูปเกมครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายสำหรับผู้มาเยือนเลยครับ ตัวของ Slavia Prague ในช่วงต้นเนี่ยเล่นได้ดุดันมี press สูงเข้าถึงไวมากๆครับ คือตอนเริ่มประมาณ 10-15 นาทีเนี่ยผมเห็นเลยครับว่าทอสซามีล้มลงไปหลายจังหวะมากครับ คือพอได้บอลปุ๊บ Slavia Prague ถึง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 ตลอดเลยครับ เรียกได้ว่าเล่นได้ดุดันสมกับเป็นเจ้าบ้านมากจริงๆ ทุกคนก็คิดดูแล้วกันครับว่าโอกาสครองบอลในช่วงแรกๆครับทางฝั่ง Slavia Prague เนี่ยครองบอลไป 54%เลยนะครับ แถมหาโอกาสยิงได้ถึง 6 ครั้ง ในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ต้องบอกว่าเกมนี้ในช่วงต้นเนี่ยคือมันโหดจริงๆครับ นักเตะของ Slavia Prague ก็เล่นได้เข้มข้น ทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็ดูเหมือนกำลังจะต้องปรับตัวอยู่สักพักเลยครับ คือเกมนี้เนี่ยกองกลางของอาร์เซนอลมันยวบอยู่แล้วครับ การขาดมาร์ตินสุเพนเมนดี้เนี่ยทำให้ความแน่นแล้วก็จังหวะของเกมในแดนกลางหายไปเยอะมากๆ ยิ่งเจ้าบ้านตั้งใจเล่นเล่นด้วยความเข้มข้นแล้วเนี่ยอะไรมันก็ดูยากไปหมดครับ มีจังหวะที่เสียเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัวของเอ็นวานเวรีครับที่เสียใบเหลืองไวลูกตั้งเตะช่วงแรกๆครับที่ดูเหมือนจะเปิดไม่ขึ้นบ้าง เล่นสั้นก็ดูจะไม่ได้ผล คืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันติดขัดไปหมดเลยครับ แต่ในทุกสิ่งที่ผมพูดไปครับอาร์เซนอลก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ไว้ใจได้มากๆในฤดูกาลนี้ก็คือแผงเกมรับครับ ต้องบอกว่าแผง back four วันนี้นี่มีการใช้อินคาปิเย่ใช่ไหมครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เป็นบ่อหรือเป็นหลุมเลยนะครับ กับการผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความดุดันบางอย่างที่ผู้เล่นคนอื่นๆของอาร์เซนอลในตำแหน่งเดียวกันไม่มีด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นอะไรที่ดีครับ แล้วก็ช่วงที่กองกลางดูเหมือนจะบิวอัพไม่ได้เนี่ย แต่พอถอยมาเล่นระบบเกมรับกลายเป็นแน่นมากขึ้นซะอย่างนั้นครับ กับการที่มีไรซ์แล้วก็นอกาดอยู่ด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นครับช่วงประมาณนาทีที่ 20 ครับฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็เริ่มตั้งเกมได้แล้วครับ เริ่มมีการบิวอัพเอาบอลไปบุก แล้วก็ทำเกมมากยิ่งขึ้น ซึ่งจุดหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยคือช่วงหนึ่งครับอาร์เซนอลได้เตะมุมแบบรัวๆเลยครับรัวน่าจะประมาณแบบ 3-4 ครั้งติดอะครับการเตะมุมของอาร์เซนอลก็คือช่วงนั้นเนี่ยอาร์เซนอลได้เตะมุม 6 ครั้งครับแล้วช่วงก่อนที่จะเตะมุมลูกที่ 6 เนี่ยก็มี VAR ทักมาครับว่าให้ผู้ตัดสินไปเช็คสักหน่อยเพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นจุดโทษ ส่วนตัวสารภาพตามตรงเลยครับว่าผมดูไม่ทันครับว่ามันคือจุดโทษหรืออะไรยังไงครับเพราะว่าตอนที่อาร์เซนอลเข้าไปเล่นเนี่ยก็ดูเหมือนฝั่งของกาเบรียลจะโหม่งบอลออกไปเฉยๆใช่ไหมครับแต่ท้ายที่สุดแล้วครับพอผู้ตัดสินไปรีวิวเนี่ยเขาบอกว่าฝั่งอาร์เซนอลโหม่งบอลคือกาเบรียลใช่ไหมครับโหม่งบอลแล้วมันไปโดนมือฝั่งของ Slavia Prague ครับซึ่งเอาจริงๆลูกนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นพรีเมียร์ลีกผมว่าไม่มี VAR ทักมาด้วยซ้ำครับเพราะว่าบอลเนี่ยมันโดนหัวของฝั่ง Slavia Prague แล้วก็ไปโดนมือใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วลูกนี้ที่กลายเป็นจุดโทษเนี่ยเพราะว่าวิถีบอลมันเข้ากรอบครับถ้าเกิดจังหวะนั้นไม่โดนมือเนี่ยก็มีโอกาสกลายเป็นประตู ผู้ตัดสินก็เลยให้กลายเป็นจุดโทษครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่ามันคือความแตกต่างของพรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนลีกมากๆเลย แล้วก็กลายเป็นซาก้าครับที่รับหน้าที่สังหารลูกนี้เข้าไป ต้องบอกเลยว่าจุดโทษลูกนี้ของซาก้ายิงดีมากครับ เจ้าตัวเนี่ยเลือกมุมได้ดีครับ แม้ว่าโกจะพุ่งถูกทางแล้วเนี่ย แต่ว่าตัวของซาก้าก็ซัดเข้าไปแบบมุมดีมาก แล้วก็อาร์เซนอลขึ้นนำ 1-0 เป็นอีกครั้งครับในเกมที่อึดอัดเนี่ยเราสามารถปลดล็อกได้จากลูกเตะมุมครับ แม้ว่าประตูจะได้จากลูกโทษใช่ไหมครับ แต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากลูกเตะมุม ถือเป็นทีเด็ดของดีเอมิเรตที่ใครๆเห็นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ แต่หลังจากที่เสียประตูแรกครับทางเจ้าบ้านก็ยังคงสู้ไม่ถอยครับพูดจริงๆผมเคารพความใจสู้ของ Slavia Prague เกมนี้มากเลยนะครับ คือแม้เขาจะโดนนำลูกหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็ยังบดเข้าสู่อาร์เซนอลครับ แต่ตอนนั้นอาร์เซนอลคือเริ่มนิ่งเริ่มเนิบแล้วก็คือเล่นตามจังหวะได้แล้วครับ มีประตูขึ้นนำ 1-0 แล้ว คือต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลแสดงหลาย ๆ อย่างให้เราเห็นมากเลยนะครับ อย่างหนึ่งเนี่ยคือการคุมจังหวะเกมครับ คือเมื่อก่อนเวลาผมดูอาร์เซนอลนะครับ ทีมนี้จะเป็นทีมที่ยิงคู่ต่อสู้ได้เยอะมากเลย แต่ก็เป็นทีมที่พร้อมโดนคู่ต่อสู้ยิงได้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยอะไรแบบนั้นมันหายไปแล้วครับ กลายเป็นทีมที่บุกดีแล้วก็รับแน่น ซึ่งตรงนี้เนี่ยแม้ว่าฝั่ง Slavia Prague จะพยายามทำอะไรมากมายครับ แต่บอลก็ไม่สามารถเข้าไปถึงจังหวะอันตรายของอาร์เซนอลได้เลยครับ พาบอลขึ้นมาจะเล่นจะเล่นก็ติดแผงเกมหลัง พาบอลขึ้นมาจังหวะฉาบฉวยก็โดนกับดักล้ำหน้าเรียกได้ว่าเป็นเกมที่เกมรับเนี่ยแน่นอีกเกมหนึ่งมากๆ แม้ว่าในช่วงท้ายครึ่งแรกครับจะมีการเสียฟรีคิกแล้วก็นำไปสู่จังหวะปะทะเล็กน้อยของอินคาปิเย่เนี่ยแต่ก็กลายเป็นว่าในครึ่งแรกครับอาร์เซนอลสามารถเก็บสกอร์ได้ขึ้นนำไปก่อน 1-0 ในส่วนของเกมครึ่งหลังครับผมว่าลูกนี้เนี่ยหลายคนน่าจะพลาดกันครับเพราะว่ายิงเร็วมากๆ คือผมก็นั่งดูอยู่ครับเวลาที่บอลเตะเนี่ยผมก็จะแบบเปิดไว้แล้วก็ทำอะไรนู่นนี่นั่นเวลาพักครึ่งใช่ไหมครับแล้วก็จะกลับมานั่งดูก่อนที่เกมจะเริ่มประมาณ 3-4 นาที แล้วก็กลายเป็นว่าพอเปิดครึ่งหลังมาเนี่ยอาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำไวเลยครับแล้วคนยิงก็ไม่ใช่ใครเลยครับนั่นคือมิเกลมาริโน่นั่นเอง คือลูกนี้เนี่ยฝั่งอาร์เซนอลก็เล่นขึ้นมาครับแล้วเป็นทอสซาที่เปิดบอลเข้าไปในพื้นที่อันตรายครับแล้วตัวของมาริโน่เนี่ยก็ยิงเข้าไปครับซึ่งต้องบอกเลยว่านี่เป็นจุดเด่นของแกมากๆกับการสอดเข้าไปยิงในพื้นที่อันตรายของศัตรูคือผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ครับว่าสไตล์ของมาริโน่เนี่ยแกไม่ใช่คนที่จะไปวิ่งเอาชนะกองหลัง 2-3 คนเหมือนกับเยอเครสครับแต่ถ้าเกิดมีจังหวะในพื้นที่อันตรายให้แกจบสกอร์เนี่ยผมบอกเลยว่าแกเป็นหนึ่งในคนที่คมมากๆแล้วก็ลูกนี้เนี่ยพิสูจน์ให้เราเห็นเลยครับคือกองหลังของฝั่ง Slavia Prague ยังไม่ทันได้เตรียมตัวจะเล่นเลยครับเมริโน่ไปอยู่ในพื้นที่อันตรายแล้วก็ยิงบอลเข้าไปแล้วซึ่งหลังจากที่สกอร์ขึ้นเป็น 2-0 ผมก็คิดว่าเอ้ยเจ้าบ้านอาจจะมีใจฝ่อบ้างหรือว่าแบบถอดใจแล้วอะไรแบบนี้แต่เขาไม่มีเลยครับโอ้โหผมบอกจริงผมชมความทุ่มเทแล้วก็ความดุดันของ Slavia Prague มากจริงคือหลังจากที่เกมกลายเป็น 2-0 นะครับมันเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมอีกครับตัวของฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็เล่นรักษาแบบจังหวะของเกมพยายามทำให้เกมเป็นของตัวเองให้มากที่สุดฝั่ง Slavia Prague เนี่ยก็มีการเข้าทำที่ดุดันเหมือนเดิมครับแต่อาจจะลดความเข้มข้นลงนะไม่ได้ press แบบสูงเหมือนในครึ่งแรกแต่เขาก็พยายามเอาคือไม่ฝ่อครับจนผมคิดว่าโอ้โห เกมนี้มันก็ยังสนุกอยู่นะ มันไม่ได้ดูน่าเบื่ออะไรแบบนั้น แล้วก็มีจังหวะที่ตัวของรายาเนี่ยทำให้ผมสะดุ้งโหยงตื่นขึ้นมาเลยครับ คือรายาเนี่ยแกจะบิวอัพบอลเนาะ แล้วเหมือนมันช้าไปหน่อย ฝั่งของ Slavia Prague เนี่ยก็เข้ามาครับ จังหวะนั้นเนี่ยผมคิดเลยนะ ถ้าเกิดโดน 2-1 เนี่ยเกมนี้ลำบากแน่ๆ เพราะว่าตอนนั้นมันนาทีที่ยัง 60 ไม่ 70 เลยครับ ถ้าเกิดโดนตีตื้นขึ้นมาเนี่ยความโหดแล้วก็ความดุดันของเจ้าบ้านที่ใจมันขึ้นขนาดนี้เนี่ย คิดดูครับตอนโดนนำ 2-0 มันยังวิ่งเป็นม้าเลยครับ เกมนี้ถ้าเกิดโดน 2-1 เร็วขึ้นมาเนี่ยโมเมนตัมเปลี่ยนแล้วอาร์เซนอลอาจจะลำบากได้เลยครับ แต่ก็ไม่เสียครับแล้วไม่เสียไม่พอครับ หลังจากนั้นไม่นานหลังจากจังหวะนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็ได้ประตูขึ้นนำลูก 3-0 ครับ แล้วคนโหม่งก็ไม่ใช่ใครเลยครับ คือมิเกลมาริโนครับ ที่อยู่ดีๆเนี่ยแกก็สอดเข้าไปอยู่หน้าประตูแล้วก็โหม่งบอลเข้าไปด้วยท่าแบบงงๆ คือลูกนี้เนี่ยจริงๆผู้รักษาประตูส่วนใหญ่ถ้าออกมาเขาก็จะมีชกบอลหรือว่าทำอะไรสักอย่างหาเหลี่ยมใช่ไหมครับ แต่เหมือนแบบโกของ Slavia Prague ก็งงว่าไอ้นี่มันมาอยู่หน้ากูได้ไงวะ ตัวของมาริโน่ก็งงครับว่าเอ้ยนี่กูโหม่งได้ไงวะ แล้วคนดูแบบผมเนี่ยก็งงครับว่าลูกนี้เนี่ยมันเข้าไปได้ไง คือมันเข้าไปแบบงงมาก คือผมไม่รู้เลยครับว่ามาริโน่แกไปอยู่ตรงนั้นได้ไง แกโหม่งได้ไง แล้วบอลมันเข้าได้ไง ซึ่งหน้าของมาริโน่ตอนที่แกไปดีใจหรือว่าแบบบอลมันเข้าไปแล้วเนี่ย แกก็ดูงงๆครับว่า เอ้า นี่กูยิงเข้าได้แล้วเหรอ แต่ก็นั่นแหละครับ กลายเป็นประตูที่อาร์เซนอลเนี่ยขึ้นนำ 3-0 แบบงงๆ แล้วก็งง คือตอนนี้ผมยังงงอยู่เลยครับ ผมไปดูไฮไลท์ย้อนหลังเนี่ยก็ยังงงอยู่ดีครับว่ามาริโน่แกทำไปได้ยังไงลูกนี้ โดยหลังจากที่สกอร์ขึ้นนำเป็น 3-0 แล้วเนี่ยตัวของอาร์เตต้าก็เริ่มมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาครับ แล้วหนึ่งในคนที่ได้ลงสนามเนี่ยก็คือเจ้าหนูแม็กซ์ดาวแมนนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเวลาเด็กคนนี้ได้ลงสนามทีไรเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ตลอดครับ และเกมนี้ก็เป็นอีกครั้งครับกับการที่แม็กดาวแมนเนี่ยกลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดซึ่งได้ลงเล่นในเกม UCL ครับกับวัยเพียง 15 ปีกับ 308 วันเท่านั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆของเจ้าตัวนะครับ การที่นักเตะอายุน้อยขนาดนี้ได้ลงเล่นในเกม UCL เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดน้องสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้ดีพอนู่นนี่นั่นเนี่ย ผมว่าในอนาคตเขาจะกลายเป็นนักเตะที่อนาคตไกลแล้วก็เป็นนักเตะที่ดีของอาร์เซนอลได้แน่นอนครับ กลับมาสู่เกมครับ ต้องบอกว่าแม้ว่าอาร์เซนอลจะนำ 3-0 แล้วเนี่ย แต่ว่าทางเจ้าบ้านก็ไม่มีพักเลยครับ คือจริงๆ ผมมองว่าคนที่ดูเกมนี้เนี่ยน่าจะชื่นชมสปิริตของทาง Slavia Prague กันไม่น้อยครับ คือโดนนำ 3-0 แล้วเนี่ย แต่กองเชียร์ก็ยังเสียงดังนักเตะก็ยังดูทุ่มเท คือเป็นทีมที่เล่นได้โหดมากๆครับ ถ้าเกิดอาร์เซนอลไม่ได้ลูกนำเร็วเนี่ย ผมว่าเกมนี้ก็แอบมีลำบากนะกับทีมที่เล่นจังหวะหมาบ้าแบบนี้เนี่ย และไอ้ความเล่นแบบหมาบ้าไม่ยอมแพ้นี่แหละครับ มันนำมาซึ่งความเสียวให้กับแฟนอาร์เซนอลในนาทีที่ 83 ครับ กับจังหวะสกัดบอลของเบนไวท์ในกรอบเขตโทษ ซึ่งกรรมการเนี่ยมองว่าเป็นการปะทะแล้วก็เป่าจุดโทษให้ครับ คือตอนนั้นเนี่ยสกอร์มันนำ 3-0 แล้วครับ เราก็เข้าใจแหละถ้าเกิดเสียจุดโทษมาแล้วโดนยิงไป 1 ประตูเป็น 1-3 เนี่ย ทีมก็คงไม่เพลี่ยงพล้ำถึงขนาดที่พ่ายแพ้ได้ครับ แต่ไม่รู้ฤดูกาลนี้เป็นอะไรครับ เวลาดูอาร์เซนอลเนี่ย นอกจากจะลุ้น 3 แต้มครับ ผมยังลุ้น clean sheet ด้วย คือเวลาที่แบบจะเสียประตูหรืออะไรแบบเนี้ยมันลุ้นว่าเฮ้ยไม่อยากโดนเลยว่ะแล้วสาย clean sheet ต่อไปได้ไหมอะไรแบบนั้นครับซึ่งหลังจากที่ผู้ตัดสินได้ไปรีวิวลูกนี้แล้วเนี่ยจากภาพช้าเราเห็นชัดเจนเลยครับว่าตัวของเบนไวท์เนี่ยโดนบอลแบบเต็มๆครับแล้วหลังจากที่สกัดบอลเนี่ยบอลก็ไปโดนแขนผู้เล่นฝั่ง Slavia Prague ด้วยซึ่งผู้ตัดสินเนี่ยก็ยกเลิกจุดโทษครับแล้วก็ทำให้โล่งใจเป็นอีกนัดหนึ่งที่แฟนอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะลุ้นครับว่าอยากให้ทีมเก็บ clean sheet แล้วมันก็เป็นแบบนั้นเลยครับพอหลังจากจังหวะนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็สามารถปิดเกมได้สามารถเก็บ clean sheet แล้วก็ชัยชนะใน UCL ได้อย่างต่อเนื่องครับถ้าถามผมว่าเกมนี้เนี่ยฝั่งอาร์เซนอลสามารถเล่นได้10เต็ม10ไหมก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่ใช่ครับจริงๆแล้วเป็นเกมที่ดูเล่นยากเล่นอึดอัดด้วยซ้ำครับแต่ด้วยระบบของทีมแล้วก็เกมรับที่แน่นมากๆเนี่ยทำให้อาร์เซนอลสามารถเข้าป้ายไปได้พร้อมกับการมีทีเด็ดทำประตูครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดยังไงกับเกมนี้กันบ้างถ้าเกิดมีอะไรที่อยากคุยเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ดูกันมาถึงตรงนี้หวังว่าเราจะมีโอกาสพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ